สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะเพื่อนๆเอาบรรยากาศในเมือง มาฝากเพื่อนๆจ้านี่ สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะเพื่อนๆเอาบรรยากาศในเมือง มาฝากเพื่อนๆจ้านี่ สู้ๆกันต่อไปจ้า เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้จ้า สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะเพื่อนๆเอาบรรยากาศในเมือง มาฝากเพื่อนๆจ้านี่ สู้ๆกันต่อไปจ้า เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้จ้า สู้ๆกันต่อไปจ้า เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้จ้า คนทำงานก็ตื่นไปทำงานแต่เช้า ใครอยู่ บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆจ้า บรรยากาศเช้าๆของวันอาทิตย์ นี่จ้าเพื่อนๆหยุดก็นอนพักผ่อนอยู่ที่ห้องนะจ๊ะ สู้ๆกันต่อไปจ้า เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้จ้า สู้ๆกันต่อไปจ้า เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้จ้า สู้ๆกันต่อไปจ้า เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้จ้า คนทำงานก็ตื่นไปทำงานแต่เช้า ใครหยุด บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆจ้า บรรยากาศเช้าเช้าของวันอาทิตย์ นี่จ้าเพื่อนๆ บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆจ้า บรรยากาศเช้าเช้าของวันอาทิตย์ นี่จ้าเพื่อนๆ หยุดก็นอนพักผ่อนอยู่ที่ห้องนะจ๊ะ คนทำงานก็ตื่นไปทำงานแต่เช้า ใครอยู่ สู้ๆกันต่อไปจ้า เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้จ้า หยุดก็นอนพักผ่อนอยู่ที่ห้องนะจ๊ะ สู้ๆกันต่อไปจ้า เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้จ้า สู้ๆกันต่อไปจ้า เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้จ้า เช้าเช้าวันหยุดของใครหลายๆคน บางคนก็บ่ได้หยุดนะจ๊ะ บางคนก็เฮ็ดงานเนาะจ๊ะเนาะ บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆจ้า บรรยากาศเช้าเช้าของวันอาทิตย์ นี่จ้ะเพื่อนๆ บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆจ้า บรรยากาศเช้าเช้าของวันอาทิตย์ นี่จ้ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะเพื่อนๆ เอาบรรยากาศในเมือง มาฝากเพื่อนๆจ้า นี่ บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆจ้า บรรยากาศเช้าเช้าของวันอาทิตย์ นี่จ้าเพื่อนๆ บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆจ้า บรรยากาศ